สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านวันนี้คุ้มข้างยิงจัดทีเด็ดมาให้ลุ้นกันอีกครั้งไปดูเลยครับว่าวันนี้มีอะไรมาให้คุ้มข้างกันบ้าง สวัสดีครับสวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่สองสมองโป่งกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลานะครับผม พี่สองก็มีฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกมาให้ติดตามกันนะครับเป็นเกมคู่ระหว่างเบลเยียมพบกับฝรั่งเศสนะครับวันนี้ในเวลา 02:45 เกมนี้เตะกันที่สนามเมืองตูรินนะฮะ สนามของยูเวนตุสนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่ Head to Head ของทั้งสองทีมนะครับ6นัดล่าสุดที่เจอกัน เป็นทั้งสองฝ่ายเนี่ยผลัดกันชนะผลัดกันแพ้ไปคนละ2เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไป1เกมนะครับ ส่วน6เกมหลังสุดของฝั่งเบลเยียมนะครับ เบลเยียมเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้5นัดนะครับแล้วก็เสมอไป1นัดนะครับทางด้านอัตราการต่อรองเนี่ยเบลเยียมเนี่ยได้ไป4นัดเลยแล้วเสียแค่2นัดเท่านั้นนะครับ เบลเยียมมีเกมในมือต่อไปก็คือกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ เฝ้าบ้านพบกับเอสโตเนียแล้วก็ไปเยือนเวลส์นะครับผม ส่วนทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ย6เกมหลังสุดเนี่ย ชนะแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็เสมอไปถึง5กันเลยทีเดียวส่วนด้านอัตราต่อรองเนี่ย เพิ่งพารับตังค์ไปแค่นัดเดียวนะครับส่วนอีก5นัดนี่พาเสียตังค์ล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยไม่ค่อยชอบเลย ส่วนเกมในมือของฝรั่งเศสก็เป็นกลางเดือนพฤศจิกายนเหมือนกันนะครับเป็นบอลคัดบอลโลก ฝรั่งเศสในรอเปิดบ้านพบกับคาซัคสถานและอีกนัดหนึ่งก็คือไปเยือนฟินแลนด์นะฮะ มาดูกันที่11ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ฝั่งเบลเยียมนะครับมาในแผน 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นติโมกุกตัว3ตัวรับเป็นเวอร์ตองเกนเดนเยอร์แล้วก็อันเดเวเรลนะครับ แผงกลาง4ตัวมีตองเกนอาซาแล้วก็ยูริเตอร์มองอักเซลวิเซลและคาสตานนะครับ3ตัวลุกในแนวหน้าเอเดนอาซาลูกากูและเควินเดอบรอย ฝั่งฝรั่งเศสนะครับวันนี้มาในแผน 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยริสนะครับแบ็คขวาเบนจามินปาวาคู่เซนเตอร์เป็นวารานกับคิมเปมเบ้นะฮะแบ็คซ้ายเป็นเออร์นันเดสนะครับ3ตัวกลางเนี่ยเป็นราบิโอป็อกบาและชูอามานี่นะฮะ ตัวลุกเป็นอองตวนกริสมัน หน้าเป้าไม่ใช่สิเป็นหน้าคู่2ตัวเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้กับคาริมเบนเซม่านะฮะ เกมในวันนี้เนี่ยเตะกันที่สนามกลางนะครับ จึงไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบกันเรื่องเสียงเชียร์ ฟอร์มการเล่นล่าสุดฝั่งเบลเยียมเนี่ย ถือว่าโหดมากพอสมควรนะฮะชนะมาต่อเนื่องหลายเกมติดต่อกัน แล้วก็ยิงประตูได้เยอะแยะมากมาย ส่วนฝั่งฝรั่งเศสเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยฟอร์มสะดุดเยอะเหมือนกันนะครับ 6 นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวแล้วเสมอไป 5 เลย ฟอร์มแมตช์ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะมาได้นะครับ ก็เหมือนจะเพิ่งเริ่มกลับมาเข้าฝักอีกครั้ง แต่ว่าวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาที่ฝรั่งเศสต่อ ปอนะครับ ต่อ 0.25 นะฮะ ที่ 2 เชื่อว่า ยังเป็นเบลเยียมน่าจะทำได้ดีกว่านะ ด้วยความเสถียรความนิ่งของทีม ก็มาดูกันนะครับพี่สองอยู่ฝั่งเบลเยียมแล้วกัน ยังไง ทุกท่านชอบฝั่งไหนก็ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคืนนี้ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการรีวิวฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกคืนนี้นะครับ ยังไงพี่สองก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ ในวันต่อๆไปนะครับ ว่าพี่สองสมองโปร่งจะมีอะไรมาให้ แฟนบอลทุกท่านติดตามกันบ้างยังไงวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
คุ้มข้างยังมีทีเด็ดอีกมากมายมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานคลุ้มคลั่งยิงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ขอให้ทุกท่านโชคดี วันนี้ลาไปก่อน โชคดีมีชัย สวัสดีครับ